I don't give a fuck about you anyways. Whoever said I give a f- about you? You never share your tears or communicate. I guess I'm just a play date to you.
ครับผมนายประวัติพงษ์เถื่อนครับ วันนี้นะครับเดียนะครับก็จะพาทุกคนมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบจิรประวัตินครสวรรค์
เอลซ่า ปัทมาศรีคงทน วันนี้เราจะพามาสัมภาษณ์หัวข้อเรื่องครูดีในดวงใจค่ะ
สวัสดีค่ะ นันสีน้ำของผล ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ครูกันนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครูนัทการแสนลำไทยด้วยนะครับ วันนี้นะครับพวกเราก็จะมาสัมภาษณ์ครูนะครับ เกี่ยวกับครูดีในดวงใจในทัศนคติของเรานะครับ ปัจจุบันครูสอนวิชาอะไรอยู่ครับ
ค่ะคุณครูสอนวิชาแนะแนวค่ะชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามถึงมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
ครับแล้วงานเราเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับพี่ซ่าครับคำถามแรกของเราในวันนี้จะเป็นอะไรครับ
ค่ะ ครูคิดว่าครูดีในดวงใจของครูเป็นอย่างไรคะ
ครูดีในดวงใจของครูนะคะจริงๆวิชาชีพครูเนี่ยเป็นวิชาชีพที่ทรงเกียรติอยู่แล้วเนาะครูดีในดวงใจของคุณครูเนี่ยก็คือครูที่เป็นคนที่สอนทั้งศาสตร์และศิลป์ให้กับศิษย์นะคะศาสตร์ก็คือความรู้ที่เราได้ร่ำเรียนมาในรายวิชาต่างๆให้เขารู้แล้วก็เข้าใจส่วนศิลป์ก็คือสอนให้เขารู้จักการดำเนินชีวิตรู้ถูกรู้ผิดแล้วก็เป็นคนดีค่ะสามารถดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบันได้อย่างมีความสุข
มาต่อที่ข้อสองเลยนะคะ อะไรคือแรงบันดาลใจให้ครูมาเป็นครูคะ
ค่ะแรงบันดาลใจให้ครูมาทำหน้าที่ครูนะคะก็คือครูอยากถ่ายทอดความรู้ที่ครูได้ร่ำเรียนมาอย่างตอนนี้ครูสอนรายวิชาแนะแนวนะคะครูก็อยากสอนให้เขาเนี่ยรู้จักและเข้าใจตัวเองรู้ว่าตัวเองถนัดและชอบอะไรแล้วก็สามารถไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
ครับต่อไปขอเข้าเกี่ยวกับประเด็นดราม่านิดนึงนะครับ เกี่ยวกับประเด็นในสังคมไทยที่มีประเด็นปัญหากันอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็คือครูคิดว่าครูคิดอย่างไรเกี่ยวกับข่าวที่นักเรียนถูกล่วงละเมิดทางเพศจากครูครับ
อ๋อก็มันเป็นข่าวที่น่าสลดใจนะคะในฐานะที่เราเป็นครูอะเราก็จะมองว่าเอ๊ะมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะหนึ่งก็คือดูที่อ่าตัวตัวข่าวก็คือตัวผู้กระทำความผิดก่อนนะคะจริงๆคนที่จะมาเป็นครูได้เนี่ยจรรยาบรรณวิชาชีพเขาควรจะมีและในนั้นจะมีบอกว่าการปฏิบัติต่อผู้รับบริการก็คือศิษย์เนี่ยควรจะปฏิบัติอย่างไรแต่ท้ายที่สุดแล้วก็คือทุกสังคมเนี่ยจะมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดี อย่างน้อยคนที่จะมาเป็นครูหรือคนที่เป็นครูอยู่ในอนาคตในปัจจุบันเนี่ยจะต้องรู้ว่าเขาควรจะปฏิบัติต่อศิษย์อย่างไร ค่ะ
แล้วครูคิดว่าข่าวเนี่ยครับมีส่งส่งผลกระทบต่อกับครูโดยรวมโดยส่วนใหญ่อย่างไรครับ
โดยรวมครูคิดว่าอาจจะเป็นแง่คิดว่าคุณครูควรจะปฏิบัติอย่างไรต่อศิษย์นะคะแล้วก็แต่ถ้ามอง ว่าในสังคมเนี่ยเราจะเห็นว่ามีทั้งครูหรือคนดีและก็คนไม่ดีอยู่ในสังคมเดียวกันเราจะให้คนดีเนี่ยไปทั้งหมดซะก็ไม่มีนอกจากตัวคนที่ปฏิบัติหน้าที่ครูแล้วเขาจะต้องมีจิตสำนึกว่าเขาควรปฏิบัติอย่างไรต่อผู้เป็นศิษย์อะค่ะ
ครับ คือสรุปว่า ทุกอาชีพใช่ไหมครับมีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีรวมถึงอาชีพครูก็มีทั้งคนที่ดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับในการปฏิบัติตนมากกว่าไม่ได้มองที่ว่าเป็นอาชีพนะครับครับสุดท้ายครับพี่ฟ้าพิซซ่า
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้คุณครูฝากข้อคิดของคนที่เรียนครูหรือว่ากำลังจะมาเป็นครูอยู่ค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่กำลังเรียนครูอยู่และ คนที่อนาคตจะมาเป็นคุณครูนะคะครูขอฝากแง่คิดไว้อย่างหนึ่งก็คือ คือเมื่อเป็นอาชีพที่เราเลือกแล้วนะคะว่าเราจะมาเป็นคุณครูดังนั้นเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ ศึกษาหาความรู้ในสาขาวิชา ที่ร่ำเรียนมาให้มีความรู้อย่างสมบูรณ์เพื่อจะถ่ายทอดไปยังศิษย์แล้วก็อย่าลืมจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะที่เราต้องปฏิบัติตามแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงนะคะกันทุกคนขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณคุณครูณัฐิการเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ
ครับหลังจากที่เราได้สัมภาษณ์คุณครูแล้วนะครับต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์นักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์กันครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับหัวข้อครูดีในดวงใจครับถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมา ครับน้องพวกพี่ขอสัมภาษณ์อะไรหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
น้องชื่ออะไรกันบ้างครับ
ครับอ่าสวัสดีครับชื่อมอดครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามครับ
ครับ
ชื่อก้าครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ
ครับ
ค่ะ น้อง ครูในดวงใจของน้องเป็นยังไงกันนะคะ
เป็นครูที่ เอาใจใส่นักเรียนครับแล้วก็ ดูแลนักเรียนเหมือนลูกคนหนึ่ง ด้วยความเต็มใจครับไม่ใช่ลูกบังคับ ก็
กับนักเรียน
ครับแล้วมีครูคนไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมในโรงเรียนนี้
ก็ชอบครูแคทชิชนกเวียงนินนะครับครูภาษาไทยครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรชอบครูแคท
ก็ครูแคทเป็นคนที่ทำให้การปรับตัวของผมที่มาอยู่ที่นี่ดี แล้วก็พัฒนาเรื่อยๆครับทั้งการเรียนและกีฬาครับและยัง ผลักดันผมเข้าสู่รั้วมหาลัยครับให้คำแนะนำต่างๆครับ
ครับแล้วน้องก้าล่ะ
อ่าชอบครูแหม่ม
ครูแหม่มเพราะอะไรถึงชอบครูแหม่ม
เพราะว่า แกคอยแบบช่วยทุกอย่างคอยแบบ แนะนำทุกอย่าง เป็นที่ปรึกษาเลย
แล้ว แล้วมีครูคนไหนมีครูแบบไหนที่เราไม่ชอบไหม
ก็มีครับครูที่เอาความดีตัวเองเป็นใหญ่ครับ
แล้วน้องก้าล่ะ ขอบคุณครับ พี่ขอสัมภาษณ์น้องๆหน่อยได้ไหมครับ น้องๆชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อนายรัช ชื่อนายธนนันท์พงศ์กันค่ะ วรัญญาพลดี
ชั้นอะไรอยู่กัน
มสองค่ะ
ห้องเดียวกันหมดเลยเปล่า
ห้องเดียวกัน
อยากถามน้องๆนะครับว่า ครูดีในดวงใจของน้องน้องคิดว่า ควรจะเป็นอย่างไร
ก็สอนเข้าใจรู้เรื่องก็แบบไม่ค่อยดุอะ ไม่ต้องสั่งการบ้านเยอะ
แล้วแบบมีครูประเภทไหนไหมที่น้องไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ย
สั่งการบ้านเยอะเกินไป แล้วก็จู้จี้จุกจิกมากเกินไป
โรงเรียนนี้น้องชอบครูคนไหนมากที่สุด
อาจารย์ชยรัตน์ค่ะอาจารย์สมเกียรติค่ะ
ครับผมครับ
ชื่อศักนันท์ แซ่แต้ ชื่อเล่นหยอด ชั้น ม สี่ ทับหนึ่ง
ค่ะพี่มีคำถามจะถามน้องค่ะว่าครูดีในดวงใจของน้องเป็นยังไง
ก็ ไม่ใช้ ไม่สั่งการบ้าน ไม่บ่น ไม่ด่า ไม่ดุ ไม่ตามก็เรียน
อ๋อแล้วครูที่นี่ น้องชอบครูคนไหนมากที่สุดคะ
ครูอเนก ปัญญากาวิน
ทำไมถึงชอบครูอเนกคะ
ฮาร์ดคอร์ดี ชอบ
ตอนนี้นะครับเราก็จะไปสัมภาษณ์น้องกันซึ่งเราพบน้องสามคนอยู่ใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็มีพี่พี่สองคนเนี่ยกำลังเดินไปนะครับพี่ซ่ากับพี่ซันเราจะดูว่าเราจะถามน้องแล้วเราจะได้ข้อมูลอะไรจากน้องบ้างนะครับ
ชื่อพีครับ
อยู่มอะไร
มสามครับ
แล้วพี่จะถามว่าครูดีในดวงใจน้องเป็นยังไงคะ
ก็ ดี สอนเข้าใจง่ายครับ
อ๋อแล้วครูในโรงเรียนนี้น้องชอบครูคนไหนมากที่สุด
ครูชยารัตน์ครับ
เพราะอะไรคะ
เขาสอนเข้าใจง่ายแล้วก็ให้ความรู้ดีด้วยครับ
ค่ะ
ลักษณะของครูที่ดีในดวงใจของดิฉัน ดิฉันคิดว่าครูที่ดีนั้นจะต้องคอยดูแลเอาใจใส่นักเรียน คอยให้คำปรึกษานักเรียนเวลาที่นักเรียนมีปัญหา คอยสอนให้นักเรียนมีระเบียบวินัยและก็เป็นเด็กดีนะคะ ในเวลาที่เด็กป่วยหรือไม่สบายนั้นครูก็จะต้องคอยดูแลหายาให้เด็กกินหรือพาเด็กไปห้องพยาบาลนะคะ ครูนั้นจะต้องคอยดูแลนักเรียนทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกันทุกๆคนนะคะ ครูนั้นจะไม่เลือกปฏิบัติกับนักเรียนคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ ครูนั้นจะต้องปฏิบัติกับทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ ในเวลาที่เด็กมีปัญหามาครูก็จะต้องคอยให้คำปรึกษาแก่นักเรียน คอยหาทางแก้ คอยหาทางออกให้นักเรียนนั้นเสมอค่ะ ครูนั้นจะต้องรักและก็ห่วงใยเด็กทุกคนเท่าๆกันค่ะ สอนให้เด็กเป็นคนดี และครูนั้นจะต้องมีวิธีการสอนที่หลากหลาย มีวิธีการสอนที่ให้เด็กนั้นเข้าใจและก็เรียนรู้และนำไปปฏิบัติได้ง่ายขึ้น
ได้เป็นกันจันทร์ถึงศุกร์ แต่เป็นทุกข์ชั่วยามห้ามหลีกหนี ครูมิได้ใส่เพียงชุดกากี ชั่วชีวีเป็นครูมิรู้คายค่ะวันนี้ก็จะมาบอกครูดีในดวงใจในอุดมคติของดิฉันนะคะ คุณครูที่ดีนะคะ จะต้องมีใจรักและศรัทธาในอาชีพครู แล้วก็รักและเมตตาลูกศิษย์เท่ากันทุกคนนะคะ แล้วก็ รักเด็กเนี่ยจริงๆ แล้วก็คุณครูจะต้องมีความเสียสละนะคะ แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน มีระเบียบวินัย เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียน แล้วก็คอยฝึกฝนอบรมความรู้ใหม่ๆเสมอนะคะ เพื่อมาสอนเด็ก และคุณครูไม่ได้สอนแค่ให้ความรู้เด็กๆอย่างเดียวนะคะ ต้องฝึกทักษะการใช้ชีวิตให้เด็กๆด้วยเพื่อให้เด็กๆเนี่ยเป็นพลเมืองดีของสังคม และอยู่รอดในสังคมของทุกๆวันนะคะ ให้เด็กเติบโต เป็นคนดีของครอบครัวพ่อแม่และคนอื่นๆและของสังคมค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี้นะครับเราก็ได้ทางทัศนคติได้ความคิดครับ ว่าพวกเขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับหัวข้อครูดีในดวงใจครับ และสุดท้ายนี้ครับพวกเราขอขอบคุณ
สถานที่นะคะ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ที่ให้เรามาถ่ายทำกันค่ะ
และขอฝาก
กดไลค์กดแชร์ให้กลุ่มพวกเราด้วยนะคะ
ครับแล้วพวกเราขอลาไปก่อน บาย